ทำไม ต้องใช้เบรกเกอร์ กระแสตรงในระบบโซลาร์เซลล์ ห้ามใช้ AC แทนทางด้าน DC นะครับ DC Breaker คืออะไร ในระบบโซลาร์เซลล์ผลิตไฟฟ้ากระแสตรงเนี่ยที่มีแรงดันไฟฟ้ารวมกันสูงจากแผงโซลาร์เซลล์หลายๆแผงที่ต่อกันอนุกรมกันแรงดันนี้สามารถสูงได้ถึง 600 โวลต์หรือ 1,000 โวลต์หรือแม้แต่ 1,500 โวลต์ซึ่งแตกต่าง จากไฟฟ้ากระแสสลับ AC ที่ใช้ตามบ้านทั่วไปอย่างสิ้นเชิง โดย DC Breaker เนี่ย เบรกเกอร์กระแสตรงเนี่ยก็คือจึงเป็นอุปกรณ์ความปลอดภัยที่ถูกออกแบบมาเพื่อจัดการกับกระแสไฟฟ้าที่มีคุณสมบัติเฉพาะตัวนี้ แล้วก็ถือเป็นหัวใจสำคัญในการป้องกันอัคคีภัยในระบบ โซลาร์เซลล์ด้วยนะครับอันตรายร้ายแรงเนี่ยทำไมห้ามใช้ AC Breaker แทน DC Breaker ความแตกต่าง ที่สำคัญที่สุดระหว่าง AC และก็ DC คือ ลักษณะการไหลของกระแสไฟฟ้า โดยไฟฟ้า AC เนี่ยมีช่วง กระแสไฟฟ้าเป็นศูนย์เป็นเขาเรียกเป็น zero crossing นะครับอยู่ตลอดเวลาทำให้เบรกเกอร์ AC เนี่ยสามารถดับ arcing ได้นะครับหรือประกายไฟที่เกิดขึ้นระหว่าง การตัดวงจรได้ง่าย แล้วก็ไฟฟ้า DC กระแสไฟฟ้าที่ไหลเนี่ย ในทิศทางเดียวอย่างต่อเนื่อง ไม่มีช่วงที่กระแส เป็นศูนย์ เมื่อเกิดการตัดวงจรภาย ใต้โหลดสูงเนี่ยก็จะทำให้เกิดการอาร์คที่รุนแรง และเนื่องจากไม่มีช่วงที่กระแสเป็นศูนย์อาร์คจึงดับได้ยาก มาก หากใช้ AC breaker ในวงจร DC แรงสูงเนี่ยเบรกเกอร์จะไม่สามารถที่จะดับอาร์คได้สำเร็จ จะเกิดความร้อนสูงสะสมจนเบรกเกอร์หลอมละลาย และนำไปสู่การเกิด เพลิงไหม้ได้ในที่สุดนะครับ หน้าที่แล้วก็การเลือก DC breaker ที่ถูกต้อง DC breaker เนี่ยถูกออกแบบ มาพร้อม ห้องดับอาร์คนะครับ แล้วก็กลไกพิเศษเพื่อบังคับและก็ยึดอาร์ค ให้อับอากาศ อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ทำให้สามารถตัดกระแส DC แรงสูงได้อย่างปลอดภัย โดยมีหน้าที่หลักอยู่ 2 หน้าที่นะหนึ่งก็คือป้องกัน กระแสเกินลัดวงจรคือทำหน้าที่ ตัดวงจรทันทีเมื่อเกิดกระแสไฟฟ้าเกินขนาดที่กำหนดนะครับ ใน สาย DC ที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์เพื่อป้องกันความเสียหาย ต่อสายไฟแล้วก็อินเวอร์เตอร์นะครับ ถ้าเกิดว่าเคยได้ใช้งานได้ลองปฏิบัติแล้วก็ทราบรู้ตรงนี้กันดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ สำหรับท่านที่ไม่เคยก็ให้ระวังนะครับ อันที่ 2 ก็คือสวิตช์ตัดตอนเพื่อความปลอดภัยที่เป็น isolator ใช้เป็นสวิตช์หลักในการตัดไฟ DC ทั้งหมดจาก แผง ออกจากอินเวอร์เตอร์เพื่อให้ช่างปฏิบัติงานสามารถตรวจสอบบำรุงรักษาระบบได้อย่างปลอดภัยนะครับ สิ่งที่ต้องเลือกต้องเช็คในการเลือก DC breaker ก็คือจะเป็นพิกัดของแรงดันไฟฟ้าที่เป็น voltage Rating นะครับต้องเลือกเบรกเกอร์ที่ทนแรงดันได้สูงกว่าแรงดันสูงสุดของระบบ ของคุณหรือระบบที่ใช้งานไม่ว่าจะเป็น 600 โวลต์ 500 โวลต์มาก่อนอันนี้ก็เป็นมาถึง 1,000 โวลต์หรือ 1,500 โวลต์และเรื่องของพิกัดกระแสที่ต้องดูนะเป็น current rating และต้องเลือกขนาดให้เหมาะสมกับกระแสไฟฟ้าสูงสุดที่สามารถไหลในวงจร แล้วก็พวกเรื่องของมาตรฐานการรับรองต้องมีมาตรฐานสากลเช่นเป็นพวก IEC นะ ซึ่ง รับรองความสามารถในการตัดวงจรและการดับอาร์คสำหรับไฟ DC โดยเฉพาะ การติดตั้ง DC Breaker เนี่ยที่ถูกต้องตามมาตรฐาน และก็คุณภาพสูงคือ มาตรการป้องกันเบื้องต้นที่สำคัญที่สุดในการหลีกเลี่ยง สิ่งที่มันจะเกิดตามมา ไม่ว่าจะเป็น อัคคีภัยหรือโศกนาฏกรรมอะไรอย่างที่มันเคยเป็นนะครับในระบบโซลาร์เซลล์ ปกป้องระบบ DC สูงสุดเลือกใช้ DC Breaker ตามมาตรฐานสากลเท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นการออกแบบติดตั้งและเลือกขนาดที่เหมาะสมนะครับ ก็สามารถ ติดต่อทีมงานซันเนยี่ได้ที่ Line @ซันเนยี่นะในการเลือก เบรกเกอร์กระแสตรงและการนำเบรกเกอร์ไปใช้นะครับ ติดต่อมาที่ Line @ซันเนยี่